อย่างเช่นว่าเพิ่นว่าไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ก็สิได้เป็นแต่ขี้ข้าคนไทยพี่น้อง แต่คนไทยหลายๆคนนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นเราว่าขี้ข้า เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นเราว่าขี้ข้านู่นนี่นั่นหรือว่าคำว่าขี้ข้าเพิ่นกล้าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเป้เชโน channel คือเก่าคือเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระมาเล่าสู่พี่สู่น้องสู่ป้าสู่ลุงฟังนำกันเนาะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็มาในบรรยากาศเลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเที่ยงชั่วโมงพักผ่อนของใครหลายๆคนนั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็สิมาอันเว้าเรื่องสาวลาวคนหนึ่งคือเก่านะพี่น้องที่อันดูถูก <coughs> คนลาวคือกันนั่นแหละ ที่ว่าว่าคนลาวเรียนนั้นจบบ่สูงนี่ไปเฮ็ดเวียกทางใดก็สิได้เป็นแต่ขี้ข้าเพิ่นนั่นแหละก็ส่วนตัวเพิ่นน่ะเรียนสูงพี่น้องเรียนสูงเรียนจบสูงได้เฮ็ดงานก็ได้นั่งห้องแอร์ออฟฟิศแต่งตัวสวยๆงามๆ <coughs> ส่วนผู้ที่เรียนอันจบบ่สูงนี่ไปเฮ็ดเวียกทางใดก็เป็นขี้ข้าเพิ่นว่านะก็อยากให้รู้เนาะคำว่าขี้ข้ากับอันแรงงานนี่มันก็แตกต่างกันอย่างมันก็แตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะอย่างเช่นว่าเพิ่นว่าไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ก็สิได้เป็นแต่ขี้ข้าคนไทยพี่น้องแต่คนไทยหลายๆคนนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นเราว่าขี้ข้าเพิ่นก็บ่ได้เอิ้นเราว่าขี้ข้านู่นนี่นั่นหรือว่าคำว่าขี้ข้าเพิ่นก็ใช้คำว่าทาสเนาะว่าง่ายๆก็เป็นทาสแต่ยุคนี้ยุคสมัยนี้มันก็บ่ได้ใช้แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอิ้นว่าคนที่มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่เพิ่นก็เอิ้นว่าแรงงานแรงงานต่างด้าวหรือว่าคนออกแรงงานคนมาขายแรงงานเนาะเฮามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ก็เพิ่นบ่ได้เอิ้นว่าขี้ข้าพี่น้องสำหรับตัวบ่เป้เองนี่ก็เฮ็ดงานนี่ก็ได้เงินได้เงินเนาะบ่ได้ได้ได้รายเงินเป็นรายเดือนได้เงินเป็นรายวันหลังจากที่เราเฮ็ดงานเลิกงานนี่เพิ่นก็จ่ายให้เป็นรายวันทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อข้าวน้ำซ้ำปลาทุกอย่างแม่นเพิ่นมอบให้เลี้ยงให้ให้อยู่ให้กินแบบสบายพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เอิ้นว่าเรามาขายแรงงานให้เพิ่นมาช่วยเวียกเพิ่นมาเฮ็ดเฮ็ดมาเฮ็ดงานช่วยเพิ่นมาแบ่งเบาภาระเพิ่น คำว่าขี้ข้านี่อยากให้แยกเบิ่งดีๆเนาะ ขี้ข้า บ่าวเป้ก็เห็นคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์ คำว่าขี้ข้านี่ก็เพิ่นใช้สำหรับคนที่มาเป็นทาสเพิ่นซะ อะ ว่าง่ายๆมาเป็นทาส มาเฮ็ดเวียกเพิ่น มาเฮ็ดเวียกให้เพิ่นแบบว่าบ่มีเงินเดือนกิน ได้กินได้ได้แต่กับข้าวกินไปวันๆ บ่มีอิสรภาพอย่างอื่นซะ ว่าง่ายๆซะ มาเฮ็ดเวียกเป็นทาสเพิ่นอย่างเดียว เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ใช้หยังเฮ็ดหยังก็ให้เฮ็ด มันก็แตกต่างกันเนาะ สำหรับแรงงานกับคำว่าขี้ข้าพี่น้อง ก็อยากให้ฝากถึงอันสาวคนนั้นว่าให้แยกแยะเบิ่งดีๆเนาะว่าอันใดขี้ข้ากับอันใดแรงงานพี่น้อง กับคนที่เรียนจบบ่สูงคือเพิ่นว่าแหละ ที่คนที่เรียนจบบ่สูงก็ว่าง่ายๆก็สิได้เป็นแต่ลูกน้องเขา เอ้า เพิ่นว่าบ่คือเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้เรียนจบสูงมานี่ ได้นั่งอยู่ห้องแอร์ห้องโน่นนี่นั่น ได้แต่งตัวสวยๆงามๆ ได้เฮ็ดเวียกดีๆเพิ่นว่า เจ้าก็ลองคิดเบิ่งว่าเงินเดือนในประเทศลาวหั้นแหละ เอ้า กับเงินเดือนในประเทศไทยมันก็แตกต่างกัน สำหรับคนที่เรียนจบสูงมานี่เฮ็ดเวียกอยู่เมืองลาวเรานี่ก็มันก็แตกต่างกันกับเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย สำหรับตัวบ่าวเป้เองก็สไลไล่เฉลี่ยก็บ่าวเป้ได้เงินก็ไล่เฉลี่ยเป็นเดือนๆก็ตกเดือนหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ย สองคนมันก็ตกอยู่สี่หมื่นเนาะ แต่ถ้าว่าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนี่ก็หรือว่าอยู่ลาวนี่แหละ มันก็บ่ได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สำหรับตัวบ่าวเป้เองก็บ่ได้เรียนจบสูงพี่น้องเอ้ย ก็ยังสามารถอันหาเงินหาคำส่งไปให้ทางบ้านได้จุนเจือครอบครัวเนาะ ว่าง่ายๆซะ ได้ส่งให้ทางบ้านบ่อึดบ่อยาก เอ้า ให้ได้อยู่ได้กิน คือเราได้อยู่ได้กินซุมื้อนี้แหละพี่น้อง ถ้าว่าเฮ็ดอยู่บ้านเรียนจบสูงมันก็พอถูๆไถๆไปมันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้แยกแยะเบิ่งดีๆเนาะ สำหรับว่าคนที่เรียนจบบ่สูงกับเรียนจบสูงนี่ ถ้าว่าเราได้เฮ็ดงานดีๆถึงเราสิเรียนจบบ่สูงก็ตาม เราก็ยังสามารถมีเงินมีคำส่งให้ทางบ้านได้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ได้มีอยู่มีกินได้ซื้อของที่อยากได้ เราก็สามารถเฮ็ดได้ เราบ่จำเป็นต้องมาดูถูกกันว่าผู้ใดเรียนจบบ่สูงเรียนจบสูง ถ้าเจ้าเรียนจบสูงเจ้ามาดูถูกหรือว่าบูลลี่คนแบบนี้ เจ้าก็อาจสิบ่เรียนจบสูงคือเจ้าว่าก็ได้พี่น้องเอ้ย หรือว่าเจ้าอาจสิสร้างภาพเจ้ามาเองว่าเจ้าเรียนจบสูงก็อาจสิมีพี่น้องเอ้ย มุมมองของคนมันก็แตกต่างคนบางคนมันก็คิดบ่คือกันเนาะ สำหรับตัวบ่าวเป้เองนี่เฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยมานี่ก็หลายปีพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ยินคนไทยใช้กับบ่าวเป้หรือว่าคนลาวหลายๆคนนี่ว่าเป็นขี้ข้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอิ้นแต่ว่าแรงงานแรงงานต่างด้าวหรือว่านู่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้องเนาะมันก็เพิ่นก็บ่ได้ใช้คำว่าขี้ข้ากับคนลาวเราหลายๆคนพี่น้องเอ้ยคนลาวเราหลายๆคนหรือว่าญาติพี่น้องของบ่าวเป้ที่เฮ็ดงานในเมืองไทยนี่ก็มีเงินเดือนกินเงินเงินกินเงินเดือนเงินนู่นนี่นั่นที่เราขายแรงงานไปเนาะมันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพี่น้องเอ้ยแต่สำหรับคนที่มาดูถูกนี่ก็จักเขาเพิ่นสิคิดแนวใดเนาะว่าขี้ว่ามาเป็นขี้ข้าเพิ่นนี่คนไทยหลายๆคนนี่ก็เพิ่นก็บ่ได้เคยเว้าแบบนี้เนาะมีแต่ลาวดูถูกลาวหั้นแหละอะว่าง่ายๆซะถึงแทนที่สิให้กำลังใจกันเนาะแทนที่สิให้กำลังใจคนลาวต่อกันที่มาเฮ็ดเวียกจากบ้านจากเมืองมาสู้ชีวิตมาใช้แรงงานนี่ก็แทนที่คนลาวด้วยกันสิให้แรงให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ยอันนี้ยังมาดูถูกกันมาดูถูกมาให้ผู้อื่นมีปมด้อยที่เรียนจบบ่สูงนู่นนี่นั่นเจ้าเรียนจบสูงเจ้าก็บ่ต้องมาบูลลี่ผู้อื่นเนาะมาเว้าใส่คนอื่นว่านู่นนี่นั่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็เป็นคนลาวนำกันก็น่าน่าสิให้กำลังใจกันนั่นแหละบ่น่าสิมาเว้าใส่กันเนาะว่าเรียนจบบ่สูงมาเป็นมาเฮ็ดงานก็เป็นขี้ข้านู่นนี่นั่นโอ้ได้ยินแล้วก็สูนแทนพี่น้องเอ้ยสูนแทนคนลาวหลายๆคนเนาะที่มาใช้แรงงานก็สูนแทนพี่น้องเอ้ยอยากฝากถึงให้ให้ฮอดให้ถึงผู้ที่เว้ามาพี่น้องเอ้ยอยากให้เห็นเนาะว่าสิให้แยกแยะให้เพิ่นเบิ่งว่าคำว่าแรงงานกับขี้ข้านี่มันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพี่น้องเอ้ยถ้าเจ้าคิดบ่ได้เขาก็สิคิดให้ซะสิบอกให้รู้เนาะว่าเป็นจั่งใดถ้าว่าบ่เป้เว้าผิดหรือเว้าถูกก็ให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกบ่เป้ได้เนาะว่าบ่เป้เว้าบ่ถูกจั่งซั้นจั่งซี้หรือว่าบ่เป้เว้าผิดนู่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้องก็ให้ครับมาคอมเมนต์บ่เป้ได้ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้ก็ได้ยินก็มันก็บ่พอใจหลายๆสิ่งหลายๆคำที่ได้ยินจากผู้ที่เว้าออกมาเนาะ มาดูถูกคนลาวคือกัน แทนที่สิให้กำลังใจกันโน่นนี่นั่น บ่าวเป้ก็เห็นแต่คอมเมนต์ของคนไทยนี่มาให้กำลังใจบ่าวเป้ก็หลายคนนะพี่น้องเอ้ย ก็ขอบมุกขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจเนาะ บ่าวเป้ก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นผู้ใดแต่เห็นในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นั่นแหละมาให้กำลังใจคนลาวหลายๆคน เอ้า รวมทั้งตัวบ่าวเป้เองที่มาใช้แรงงานในบัดในเมืองไทยนี่ก็บ่าวเป้เห็นแล้วก็ภูมิใจแทนพี่น้องเอ้ย ภูมิใจแทนพี่น้องหลายๆคนที่บ่าวเป้ก็อยากให้พี่น้องหลายๆคนเห็นคอมเมนต์ที่พี่น้องคนไทยนี่ให้กำลังใจบ่าวเป้คือกันพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้ก็ภูมิใจแทนหลายๆคนเนาะ ที่มีพี่น้องคนไทยหลายๆคนก็ยังให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้เกียรติกันเนาะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจสิหมั่นไส้คือกับบ่าวเป้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่างมันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเว้าดูถูกก็ปล่อยเพิ่นเถอะ ปล่อยเพิ่นเว้าไป เว้าไปก็มันก็บ่มีหยังเกิดขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย ก็ให้พ่อแม่พี่น้องตั้งมุกตั้งใจทำงานคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีอิหยังมากมายเนาะ สู้ๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเป้ก็ขอกราบลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้าว่าบ่าวเป้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้เซโน channel เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิม ถ้าว่าบ่าวเป้เว้าผิดหรือว่าเว้าบ่ถูกก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวเป้ได้เนาะ บ่าวเป้ก็สิได้ปรับได้เปลี่ยนได้ปรับปรุงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บ่ถูกบ่ต้องอะไรพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เด้อ